ว้าว
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะเอ้ย
เออดีดีชอบชอบ โอ้ยบ้าแล้ว
ทำไมจะส่งกลับเหรอ
เขาไม่ยอมเขาไม่ยอม
ว้ายตกใจหมดเลย
ไปไหนอะครู
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
โอ้ย สุดยอดพิธีกรเราสุดยอด
เรียกได้ว่าสุดยอดครับและนี่คือดินแดนแห่ง Jungle War
ชอบ
หวังว่าจะถูกใจกันนะครับขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ทุกคนด้วยครับขอเสียงปรบมือให้กับแดนเซอร์ด้วยครับวันนี้ สัตว์นานาพันธุ์นะครับที่อยู่ใน Jungle War ครับและนี่คือ4สรรพสัตว์ที่อยู่รอด มาจนถึงรอบ semi-final นะครับ
เมื่อกี้
ฮะ
ไม่น่าเสกให้มันไปโผล่ข้างหลังนู่นเลยอ่ะพี่กันน่ะ
ไม่น่าเสกให้รอตไวเลอร์ไปโผล่ข้างหลังทำไมฮะ
น่าจะเสกให้มันไปโผล่ที่บ้านเลย กลับบ้านไปก่อนเลย
ยังไงยังไง
ครับ บอกเลยวันนี้กาไหนอยู่ไม่รู้
ครับ
แต่กาปูจานออกแน่นอนครับผม
ปูจาน เป็นไงกระต่ายป่าครับ
จะบอกคนขับรถอีกา น้ำเนี่ยค่ะ
ครับ
ว่างๆไปสตาร์ทไว้เลยนะคะเพราะว่าได้กลับก่อนแน่นอนฮะ
อ๋อมั่นใจ
เปิดแอร์เย็นๆนะใจล่มๆเลยนะ
บอกเขาด้วยว่าผมมาแท็กซี่
มาแท็กซี่มาแท็กซี่ ก่อนที่เขาจะทะเลาะกันผมให้พวกคุณเลือกมาเลยหนึ่งคนอยากให้ใครร้องก่อนครับปรึกษากันเลยครับ
คนที่ปากเก่งที่สุดไหม
ใช่ต้องให้ครูอ้วนที่
แล้วคุณ
อะไรนะฮะ
คุณแต่งตัวมาเลียนแบบเขาทำไมเนี่ย
คือผมบอกเลยผมแต่งตัวแบบนี้มาเพราะผมจะเตรียมต้อนรับ
ใครฮะ
ปู่จานครับผม จริง
วันนี้เราไม่สนเลยใช่ไหมว่าใครจะแต่งตัวยังไงทุกคนมี character เป็นของตัวเอง
ใช่ค่ะ นี่ฉันก็มีคอนเซปต์
คอนเซปต์อะไร
นี่เห็นเหลืองๆแบบนี้แต่งตัวเหมือนผึ้งค่ะ
ผึ้งอะไรฮะ
ผึ้งออกจากบ้าน
โอ้โห อันนี้เบา อันนี้เบา
ขอโทษไม่ใช่เพิ่งออกจากบ้านหรอกครับนี่คือเทพธิดาพยากรณ์นะครับผม
โอ้ย
ผมมั่นใจอย่างมากว่าผมเนี่ยจะต้องทายคนนี้ถูกแน่นอน
งั้นเอาเขาคนแรกเลยไหม
ครูอ้วนเป็นคนสรุป คนแรกคือ
หน้ากากอีกา น้ำ
หน้ากากแรกที่ได้ร้องครับหน้ากากอีกาน้ำครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับหน้ากาก อีกาน้ำมาในเพลง ซากคน
โอ้
ก็ร้องกันเข้าไปผิดถูกไม่รู้ไม่ใส่ใจมีใครบางคนที่ชอบทะเลาะกันพอสักทีดูแลความรักด้วยจิตใจอย่าให้มันลุกขึ้นดังไฟก่อนที่มันจะสายเกินไปแก้ไม่ได้หัวใจถูกล้อมละลายเหลือเพียงเท่าทานความรักที่มีหายจนแห้งหายจนเหลือแค่เพียงวิญญาณ หัวใจถูกล้อมละลายเหลือเพียงเท่าทานแม้ไม่ตายสักก็เหมือนสักคนอยู่ดี มันทรมานคุณก็รู้ มีคนสับสนในจิตใจบางคนคิดร้องว่าปวดใจมองไปทางไหนไม่มีความรักเลยในสังคมมีใครบ้างไหมเดินออกไปเดินเอาความรักไปดับไฟก่อนที่มันจะสายเกินไปแค่ไม่รู้ เหลือเพียงเท่าทานความรักที่มีหายจนแห้งหาดจนเหลือแค่เพียงวิญญาณ หัวใจถูกล้อมละลายเหลือเพียงเท่าทานแม้ไม่ตายสาก็เหมือนซากคนอยู่ดี มันทรมานคุณก็รู้ Do you know the love? Do you know the love? Oh, and do you know? สังคมมันตามมันหลอนจนเชิงตะกอนที่เหลือแต่ซากรากชีวิตที่เสรีทุกช่วงชีวิตมันถูกกระชากร่างกายเหลือเพียงเธอเท่าถูกไฟสุมเข้าจนเหลือแต่รากเหมือนมนุษย์ที่ยังหายใจแต่ว่าแม่งไร้หัวใจเอามาก Wake up ลุกขึ้นมาจุดไฟข้างใน Butterfly Wake up ตัดสินตัวของเราชีวิตของเรา Butterfly Wake up อย่าไปสักสุรีให้มันยับเยีย Butterfly Wake up ตอบสนองวิญญาณจุดอวสานแล้วบอกมันชอบ บอกมันชอบ หัวใจถูกล้อมละลายเหลือเพียงเท้าถอยความรักที่มีหายจนแห้งหายจนเหลือแค่เพียงวิญญาณ มันทรมานขึ้นก็รู้ Butterfly wake up! Butterfly wake up! Shut up! Shut up! Shut up!
อีกาน้ำครับปรบมือ
ร้องขนาดเนี้ยถึงจะออกมาคนแรกแต่อาจจะอยู่ถึงคนสุดท้ายก็ได้
ครับ
ว่าไงคะลาเวเลอร์
ว่าไปขนาดนั้น เพลงต่อไปมีเสียงร้องหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีกลับบ้านไปพักเสียงก่อนได้นะครับผม
ไม่ใช่แรปเปอร์พี่หอยคุณมาผิดทางผมบอก
ไม่จริง วันนี้ผมจะทำให้คนที่แรปเปอร์จริง ๆ เสียหน้าวันนี้เลย
คุณมาพนันขันต่อกับผมหน่อยไหมถ้าอย่างนั้นน่ะ
เอาเด้เอาเด้
คุณกล้าหรือเปล่า
เอาสิครับผม
เอาไหมฮะ
เอาสิ
แป้งคนละถังไหมฮะพี่หอย
คนไทยชูมือ Put your hands up มาจากกันวันนี้ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงมันจะลงไปยังไงไม่รู้แต่ที่รู้ต้องทำต่อไปแค่น้องขยับเข้ามาอีกนิดขยับมาเชียร์ตรงหัวใจ
เฮ้ยแต่อันนี้คือ skill แรปเลยใช่ไหมพี่ก๊อฟ
คนนี้เป็นแรปเปอร์ครับ